สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่วันนี้พี่เดือนก็พามาดูต้นไม้อีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเห็นใบก็คงจะรู้จักกันนะคะ นี่ค่ะใบลักษณะเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คือต้นโพค่ะ เห็นไหมคะใบเขาจะเป็นรูปลักษณะหัวใจแบบนี้นะคะ อันนี้คือต้นโพ อันนี้คือต้นโพแคระนะคะที่พี่เดือนเคยทำไปแล้วในคลิปก่อนนะ นี่ อันนี้คือต้นโพแคระนะคะสามารถปลูกในบ้านได้อ่าคนโบราณเนี่ยจะเชื่อกันว่าอ่ะห้ามนำต้นโพมาปลูกในบ้านเพราะว่าต้นโพเนี่ย จะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากนะคะเขาห้ามปลูกในบ้านก็เพราะว่าเดี๋ยวกิ่งของต้นโพเนี่ยพอโดนลมโดนฝนอะไรแล้วเนี่ยก็จะหักมาทับบ้านเรือนเรานะคะ เขาก็เลยห้ามปลูกแล้วก็โดยโกหกไปว่าอ่ะเดี๋ยวจะมีผีบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเรื่องปกติเนาะเพื่อทำให้คนกลัวและไม่กล้านำมาปลูก แต่ทีเนี้ยเราสามารถทำเป็นต้นโพแคะได้นะคะ ก็สามารถนำมาปลูกได้เพราะว่ารากของเขาหรือกิ่งของเขาเนี่ยไม่สามารถไปหักทับบ้านเรือนเราได้แล้วก็ เราก็ยังเชื่อกันด้วยว่าต้นโพเนี่ย จะทำให้บ้านเรือนเราร่มเย็นนะคะ เป็นไม้มงคลนะต้นโพนี่เป็นไม้มงคลอยู่แล้วนะคะโพเงินโพทองเห็นไหมคะ นี่ ลักษณะต้นเขาก็จะเนี่ยค่ะสวยงามมากเลย มาค่ะเดี๋ยวพี่เดือนพาไปดูต้นโพอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมอันนี้คือต้นโพด่างนะคะ นี่ ใบเขาก็จะด่างๆแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ ลักษณะใบเขาก็เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกับต้นโพธรรมดาเลย แต่อันนี้เพิ่งได้มานะคะเป็นกิ่งชำค่ะ นี่เป็นกิ่งเอ่อเป็นกิ่งตอนนะคะเป็นกิ่งที่เขาตอนมาชำมานะคะเพิ่งจะได้มา แล้วใบเขาออกมาเนี่ยยอดอ่อนก็คือเขาก็จะด่างมานะคะแล้วก็สีจะค่อยๆเข้มขึ้นเมื่อเมื่อเขาใบเขาแก่ขึ้นนะคะ เห็นไหมคะสวยงามมากเลย ยังไงท่านผู้ชมก็ลองลองไปหามาปลูกกันดูเนาะ เพราะว่าเราเชื่อกันว่าการมีต้นโพอยู่ในบ้านเนี่ย อ่ามันก็จะให้ความร่มเย็นความสงบนะคะ เราได้มองใบไม้สวยๆใบไม้เขียวๆเราก็จะมีความรู้สึกใจเย็นสงบร่มเย็นนะคะ ลองลองไปหามาปลูกกันดูนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะใบเขาก็จะเป็นรูปหัวใจแบบนี้เลยนะเหมือนกันเลยนะเหมือนกับต้นโพธรรมดาโพปกติเลยนะคะ พอเขาแตกยอดอ่อนขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้ายังไงท่านผู้ชมก็ลองลองไปหามาปลูกกันดูนะคะ หรือว่าใครจะลองทำเป็นโพแคะอย่างที่พี่เดือนทำให้ดูก็ได้ ยังไงพี่เดือนฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ